สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็เจอผมอีกวันหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้ก็ผมก็มีเว็บใหม่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับอ่าเว็บที่เก็บเหรียญ tron นะครับเหรียญ trx นะครับอ่ะอ่าใช้กระเป๋า faucetpay ในการเก็บนะครับอ่ะครับอ่าจีเมลก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะครับอ่ะแล้วก็สูงสุดนะครับอ่าเพื่อนๆก็จะได้นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับสามสิบเจ็ดซาโตชินะทุกห้านาทีนะครับอ่ะครับอ่าก็เลยตามตรงนี้นะครับอ่าต่ำสุดก็เราก็จะได้ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหกอ่า trx นะครับอ่ากลางๆก็จะได้ประมาณ สี่แสนนะครับสูงสุดก็ ห้าแสนนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็กดลิงก์ข้างล่างเข้ามานะครับอ่ากดลิงก์ข้างล่างเข้ามาก็จะมีล็อกว่างๆตรงนี้นะครับอ่ะมาเจอนั้นนี้ก็จะมีลงมาเพื่อนๆก็ไป copy กระเป๋านะครับอ่ากระเป๋า trx นะครับของเพื่อนๆที่ใน faucetpay นะครับอ่ามาวางที่ล็อกว่างๆนะครับอ่าตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างอีกนะครับอ่าก็อาจจะมีจะมีเลขนะครับอ่าจะมีเป็นตัวเลขตามนี้นะครับอ่าก็กดตามนี้นะครับนะครับมันมาหนึ่ง หนึ่งบวกแปดก็เป็นเก้านะครับอ่ามันเก้านะครับสามนะครับหกหนึ่งนะครับแล้วก็เก็บแคปชั่นตรงนี้นะครับอ่าครับอ่าก็เลือกข้างบนนะครับอ่าก็เลือกเป็นห้างรถนะครับเดี๋ยวผมเลือกนะครับถ้าเลือกไม่ถูกแล้วก็จะได้เลือกใหม่นะครับนะครับอ่าแล้วก็กด กิสแล้วไว้นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าครั้งนี้ผมก็ได้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าซาโตชินะครับอ่ะไปดูกันที่กระเป๋า faucetpay นะครับว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับอ่ะกดเข้าไปนะครับอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องรอนะครับอ่าเพื่อนๆมาเก็บก็เข้าทันทีนะครับไวมากนะครับก็คือว่าเป็นแบบที่รีนะครับอ่าเราไม่ต้องรอเราไม่ต้องอ่าไปทำอะไรนะครับอ่าอ่าอันนี้นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับอ่าก็เดือนออกัสอ่าสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าก็จากเว็บอ่าว่านี่นะครับที่ว่าก็อยู่ตรงนี้แล้วก็จำนวนที่ผมได้นะครับอ่าก็ชื่อเลนนะครับอ่าครับก็เข้าไว้มากนะครับอืมแนะนำเพื่อนๆนะครับอ่าเพื่อนๆอ่าที่อยากจะมาเก็บเหรียญฟรีนะครับอ่าช่วงนี้ก็มันยังจ่ายดีนะครับอ่าให้เข้ามาเก็บกันนะครับอ่านะครับอ่าทุกห้านาทีมันก็จะบอกตรงนี้นะครับอ่าครับอ่า ครับ ก็ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับอ่าเราจะ เราไล่เรียนเพื่ออะไรนะครับ เพื่อโฆษณาตรงนี้นะครับอ่าเพราะว่าโฆษณาตรงนี้นะครับอ่า ครับอ่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็กดลิงก์ข้างล่างเข้ามาได้นะครับอ่า ก็ถ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยครับอ่าถ้าสมาชิกใหม่ก็ฝากติดตาม ช่องนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับครับ สวัสดีครับ